สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วค่ะกับช่องพี่พุดน้องเพลงพิณวันนี้เราอยู่งานกฐินค่ะ นี่บรรยากาศในงาน ตอนนี้ชาวบ้านกำลังเริ่มมาค่ะ
ท่านผู้ไม่ประสงค์ออกนามอยู่บ้านทานตึก
กำลังเริ่มมา
ตะวัน ของเรา
นี่
ร่วมทำบุญมา
แล้วเดี๋ยวเรามาดู
จำนวนเงิน100 บาท
ตอนแห่กันนะคะ อันนี้โรงทานของแม่คำกับยายค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยว มาค่ะทำบุญก๋วยเตี๋ยว โรงทานค่ะ อันนี้น้องเพลงพิณกำลังแต่งตัวอยู่จ้ะ อันนี้โรงทานของน้องๆค่ะ น้องสาวน้องชาย อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยว ยายกำลังทำก๋วยเตี๋ยวยุ่งค่ะนี่เติมน้ำหม้อที่สองนะคะ นี่ตอนนี้เริ่มขบวนแห่แล้วค่ะ ตั้งขบวนเตรียมจะแห่แล้ว นี่บรรยากาศเป็นวัดเล็กๆนะคะ เป็นวัดเล็กๆในหมู่บ้าน แต่คนก็ถือว่ามากันเยอะค่ะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะถ้ากองยาวนครสวรรค์เสร็จแล้วส่งสัญญาณนะคะให้
ยายยิ้มหน่อยคุณยายสู้ๆ
พิธีกรด้วยนะคะ ว่าสทสมยศสวัสดี
ช่วงนี้
ขอบคุณมากมาร่วมบุญกัน
เริ่มแห่แล้วจ้า
นะคะยินดีกับท่านสทสมยศนะคะ
หนึ่ง เดี๋ยวนะเด้อ
เราจะไปแห่รอบโบสถ์สมยศมากับใคร
พี่ ไปค่ะ
แฟนมาไหม
แถวยาวเลยค่ะ
มา เรียนเชิญคุณครูนะคะมาช่วยกัน จ้า ใคร อาจารย์ข้างบนไปเลยที่ฐานค่ะเดินขึ้นไปเลยนะคะได้ค่ะทันค่ะมีพระไตรด้วยสวัสดีคุณครูเชิญค่ะตามเลยค่ะตามขบวน
มา นะมุ้ยมา
อนุโมทนาบุญกับคุณครูนะคะแล้วก็ท่านสทสมยศโชติสวัสดิ์นะคะ
นู่นค่ะแถวยาวไปนู่นเลย
คุณน้อยนี่ก็เป็นครูอยู่โรงเรียน
นู่นยอดกฐินอยู่นู่นจ้ะ
เทศบาลชนะชัยศรี
อันนี้ของแม่ กับป้าน้องกับพี่อามี่
เทศบาล2อ้อกิโล2ขอโทษ
นู่นจ้ะหัวแถวอยู่นู่น
เนนลงไป
นู่นค่ะหัวแถวเริ่มไปแล้ว
เดี๋ยวขึ้นมาฉันข้าว
เริ่มแห่แล้วค่ะ
อันนี้ เป็นกิจสงฆ์ลูก เนี่ยทำไม่ได้
แล้วก็ยาวออกมา
แม่เหมือนที่เราไปเหมือนเมื่อวานที่เราถ่าย
เจ๊ ใช่
ชายของผู้ชายไหนเจ้าอะไรล่ะลูกลมสีอ่ะเอายกตองแก๊สให้หลวงพ่อหน่อยด้วย
นู่น ค่ะหางยาวไปสุดเลย
เอาตะแคงไปหน่อยเร็วคาดอีกอันหนึ่งอ่ะคาดอีกอันหนึ่งของสำคัญน่ะ เตาคาดเนี่ย
ตรงโบสถ์แล้วค่ะ นี่เริ่มเข้าโบสถ์แล้วจ้า แห่ครบ3 รอบแล้วค่ะกำลังแห่กลับขึ้นไปถวายบนศาลาจ้า นี่ค่ะบรรยากาศงานกฐิน นี่ค่ะขึ้นมาบนศาลาแล้วกำลังจะทำพิธีทอดกฐินกันนะคะ บรรยากาศด้านบนศาลา
พอดีมันมีพัดลมอยู่แม่นบอลอยู่หมดเลย
ข้างล่างบรรยากาศข้างล่างก็ยังคนยัง ไปกินโรงทานกันเยอะอยู่นะคะเดี๋ยวแม่ก็จะลงไปช่วยทาน บอกเพื่อนๆกันลูก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ